โอ้ย สีผมกับทรงผมยัง นึกว่าอะไรนะหมานอนอยู่เนี่ย อรุณสวัสดิ์นะคะ อรุณสวัสดิ์จาก ร้านหน้าร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพารานะคะที่ จังหวัดพะเยาที่บ้านน้ำหนึ่งเองนะคะที่บ้านน้ำหนึ่งเองนะคะก็ ยัง อากาศเริ่มกลับมาเย็นอีกแล้วนะคะอากาศเริ่มกลับมาเย็นมา แบบหนาวอีกแล้วนะคะก็ใส่ถุงเท้าตลอดเวลา ใส่ถุงเท้าตลอดเวลาทั้งวันนะ24ชั่วโมงเพราะว่าน้ำหนึ่งเองเป็น โรคเกี่ยวกับ กระดูกแล้วก็เส้นประสาทเส้นเอ็นเนี่ยค่ะก็เท้าจะต้อง ไม่เย็นนะคะเพราะถ้าเท้าเย็นปั๊บก็จะปวดเนื้อปวดตัวอะไรเงี้ยค่ะ โอ้สีผมแบบว่า สีผมขัดใจมากนะคะ เดี๋ยว อดทนนิดนึงนะคะ รอช่วงแบบว่า สัก ต้นเดือนเมษาก็ค่อยย้อมสีผมอีกรอบหนึ่งนะคะก็ตอนแรกว่าจะย้อมสีเขาเรียกอะไรนะน้ำตาลประกายเทาใช่ไหมแต่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะได้ย้อมสีนั้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าสีประจำที่ย้อมก็จะเป็น สีบอลเทานะคะของโรแลนด์พิกเซลนะคะในเซเว่นทำเองสบายๆเลยนะคะเนี่ยอากาศยังหนาวลมยังมาอยู่นะคะก็ไม่มีอะไรนะคะมาทักทายกันนะคะใน เช้าๆเฉยๆนะคะก็ ดูสีผมแล้วก็หน้าม้าก็ยาวแล้วด้วยนะยังไม่ได้ตัดนะคะ นี่นะคะก็ เวลาที่ออกมาร้านอย่างนี้นะน้ำหนึ่งจะไม่ค่อยแต่งตัวหวือหวาไม่ค่อยแต่งตัวเลยนะคะก็จะใส่เสื้อกันหนาวคือแบบ ชาวบ้านจะได้เห็นน้ำหนึ่งแค่คอขึ้นไปนะคะข้อเท้า เท้าไม่เห็นนะคะข้อแขนแค่นั้นเองนะคะนี่นะให้ดูนะ นี่คือชุดที่ใส่อยู่ที่ร้านนะคะเพราะฉะนั้นคนก็จะไม่ค่อยได้เห็น สัดส่วนเรานะคะเป็นการ save ตัวเองด้วยว่าการอยู่ที่บ้านน้ำหนึ่งก็อยู่คนเดียวนะคะก็นี่นะคะ วันวันหนึ่งก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายฤดูของการทำกรีดยางแล้วนะคะเดี๋ยวก็ ช่วง กลางเดือนมีนาเราก็ปิดร้านนะคะพักผ่อนประมาณเดือนหนึ่งนะคะช่วงปลายเมษาแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งนะคะก็เป็นช่วงที่จะได้เตรียมตัวเตรียมปรับปรุงร้านทำสต็อกร้านใหม่นั่นนู่นนี่นะคะ นี่อยู่หน้าร้านนะคะ ก็ มาทักทายกันแค่นี้ เดี๋ยวนี้ไลฟ์สดแล้วไม่ค่อยมีอะไรจะพูดนะคะเป็นคนที่แบบ พูดน้อยลงเยอะเลยอะพูดน้อยแล้วก็ ไม่ใช่แค่พูดน้อยในไลฟ์สดนะพูดน้อยกับทุกคนเลยนะคะพูดน้อยกับทุกคนเลยนะคะไม่ค่อย จะพูดเท่าไหร่ โอเคนะคะ มาทักทายอรุณสวัสดิ์เฉยๆลูกค้ามาแล้วบ๊ายบายไปสิขายของก่อนขายของก่อน